สวัสดีครับ ผมศิริชัยตรยราช ผู้สมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาแกนะครับ ก่อนที่จะมาลงรับสมัครนะฮะอดีตผมเป็น ข้าราชการครูที่โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยานะครับ จากนั้นก็ได้ย้ายไปเป็นผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอ ที่อำเภอท่ากระโทจังหวัดกาฬสินธุ์ และก็อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ได้ได้โอนย้ายกลับมาอยู่ที่กรมสามัญศึกษานะครับที่โรงเรียนอุเทนพัฒนา จากนั้นได้เป็นผู้บริหารที่โรงเรียนเชียงยืนวิทยา อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม และเป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนแห่งนั้นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกพิทยาคม ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มาลงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา และได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญที่โรงเรียนแห่งนี้ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ได้ไปลงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ไปลงตำแหน่งที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับ ทั้งสองโรงเรียนทั้งโรงเรียนมุกดาหาร โรงเรียนปิยมหาราชาลัยก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจครูประเมินโรงเรียนพระทานให้ได้ทั้งสองโรงเรียนนะครับ เกียรติประวัติในการรับราชการก็สูงสุด ได้รางวัล ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ครุฑทองคำนะครับกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ หลังจากที่เกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับ ก็ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดนะฮะที่อำเภอนาแก แล้วก็มาเห็นศักยภาพของอำเภอเรานะครับ มีความพร้อมทั้งด้าน ภูมิลำเนาที่ตั้งนะฮะเนื่องจากว่านาแกเป็นสถานที่ผ่านเป็นเมืองผ่านของคนที่จะไปที่ธาตุพนมมุกดาหารและก็นครพนม และก็เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีภูเขามีแม่น้ำนะครับ แล้วก็คนอำเภอนาแกเองก็ มีความรู้ความสามารถ เป็นคือสามารถที่จะพัฒนาเมืองของอำเภอนาแกเป็นแหล่งท่องเที่ยว รองรับการท่องเที่ยวได้ ก็ได้คุยกับ ทีมงานนะครับ ทีมงานเป็นทีมงานที่ไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองนะฮะเป็นทีมงานที่มีร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน นั่นก็คือ เราจะร่วมอุดมการณ์ในการพัฒนานาแกชื่อว่า กลุ่มรวมพลังคนรักนาแกนะครับ ประกอบไปด้วยทางท่านผู้กำกับเพิ่มศักดิ์นะครับ ท่าน อดีตผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแก ท่านรองเล็กน้อยจุลมาศนะครับ ก็เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาเป็นเป็นเป็นรอง นะฮะในว่าที่รองนายก รองนายกเทศมนตรีนะครับ มีท่าน ประจิตตรีศรีอดีตพัฒนาการอำเภอนาแกนะครับ ก็มาเป็นที่ปรึกษานะฮะ และก็ท่าน ว่าที่ร้อยตรีปรเมศ บุตรเวชนะฮะมาเป็นเลขานุการในคณะนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่เรารวมพลังกันในครั้งนี้นอกจากนั้นแล้วเรายังมีทีมสท ทีมอดีตสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่และเป็นอดีตของของสมาชิกเทศบาลซึ่งรู้ปัญหาบ้านเมืองรู้ปัญหานาแกมารวมพลังกันเพื่อที่จะพัฒนาอำเภอนาแกของเราในในอุดมการณ์ของเราที่คิดร่วมกันนะครับในครั้งนี้ครับ ในการลงสมัครในครั้งนี้นะครับ กลุ่มของเรามีวิสัยทัศน์ว่า พัฒนารอบด้าน บริหารโปร่งใส ใส่ใจดุจญาติมิตรนะครับ แรงบันดาลใจที่อยากจะให้อยากจะมาลงสมัครในครั้งนี้ก็เพราะว่า พวกเราทีมงานส่วนใหญ่เป็นผู้ ผู้อาวุโสแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วนะครับ ก็ได้เห็น บ้านเมืองนะเห็นเทศบาลนะครับในการบริหารที่ผ่านมา ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะ มีนโยบายในการพัฒนาในฐานะที่ได้ไปพบไปเห็นนะครับเทศบาลอื่นนะฮะที่ ประสบความสำเร็จ เราก็อยากจะรวมพลัง ของผู้อาวุโสทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านครูบาอาจารย์ทางด้านตำรวจนะครับทางด้านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของอำเภอ มาร่วมกันเอาประสบการณ์ ในการทำงานแล้วก็วิสัยทัศน์และก็แนวทางในการแก้ปัญหาบ้านเมืองนะครับมาแก้ปัญหาให้กับอำเภอนาแกในในส่วนที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่นะครับอันนี้เรามองเห็นหลายด้านซึ่งมีนโยบายประมาณห้าข้อนะฮะที่อยากจะนำเสนอนะครับ ขออนุญาตนำเสนอนโยบายเลยนะครับ ด้านแรกที่เรามองเห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือด้านโครงสร้างพื้นฐานของอำเภอนาแกนะครับ อำเภอนาแกของเราเป็นเมืองผ่านนะครับ ผู้ที่มาจากจังหวัดสกลนครก็จะไป ที่ธาตุพนมที่มุกดาหารก็ต้องผ่านที่ อำเภอนาแกนะครับจะไปนครพนมก็ผ่านอำเภอนาแก แต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยแวะที่อำเภอนาแกนะฮะแต่ไปไหว้พระธาตุพนมก็จะตรงไปที่พระธาตุพนมเลยยกเว้นผู้ที่จะมาไหว้พระธาตุศรีคุณนะครับถึงจะเป็นวันเกิดวันอังคารก็จะมาไหว้พระธาตุศรีคุณแล้วก็ไม่ไม่ได้แวะที่อำเภอนาแกนะด้วยเหตุนี้เราก็มาดูว่าอำเภอนาแกของเรา ก็จำเป็นจะต้อง สร้างสิ่งแรงจูงใจสิ่งจูงใจที่จะให้เขาได้แวะที่อำเภอนาแกอย่างน้อยก็มาแวะรับประทานอาหารนะฮะหรือมาพักที่อำเภอนาแกนะครับ อำเภอนาแกของเรานะฮะเป็นพื้นที่พื้นราบนะครับแล้วก็มีแม่น้ำ ที่อยู่ ข้างล่างก็คือเป็นแม่น้ำก่ำนะฮะไหลผ่านแล้วก็มีน้ำ ใสสะอาดมีน้ำตลอดปีอีกซีกหนึ่งเป็นภูเขานะฮะเป็นภูพาน นะครับถ้าดูพื้นที่อำเภอนาแกแล้วเปรียบเทียบคล้ายๆกับจังหวัดเชียงใหม่นะคล้ายๆกันเลยนะครับข้างหนึ่งเป็นภูเขาอีกข้างหนึ่งเป็นแม่น้ำ นะด้วยความได้เปรียบในส่วนนี้นะครับเราเราอยากจะพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะภูเขานะฮะบริเวณภูเขาของอำเภอนาแกเนี่ยจะมี วัดนะฮะที่น่าสนใจหลายวัดและก็น่าท่องเที่ยวมากนะครับและเป็นพื้นที่ที่สวยงาม โดยเฉพาะวัดภูพานอุดมธรรมและก็วัดถ้ำพระเวทอีกหลายหลายวัดนะครับเป็นสถานที่ที่พระธุดงค์ ชั้นผู้ใหญ่ที่ เป็นพระกรรมฐานนะฮะเดินกรรมฐานผ่านนะครับฉะนั้นแล้วในเขตอำเภอนาแกของเราถ้าเราพัฒนาในส่วนนี้ทั้งแหล่งท่องเที่ยว นอกจากนั้นแล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะ เห็นอำเภอนาแกก็คือการจราจรนะครับอยากจะเห็นการจราจรในอำเภอนาแกเนี่ยให้คล่องตัวโดยเฉพาะบริเวณตลาดสด ตลาดสดอำเภอนาแกเนี่ยเป็นตลาดสดที่ใหญ่มากนะครับเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้า ทั้งอำเภอวังยางอำเภอดงหลวงอำเภอปราปาก นะครับแล้วก็ อำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอธาตุพนมเรนูมารับสินค้าที่อำเภอนาแก ตลาดอำเภอนาแกเนี่ยเป็นตลาดที่ที่ไม่หลับนะฮะเนื่องจากว่า ทั้งวันก็จะมีการขายสินค้าเป็นประจำนอกจากนั้นแล้วตอนกลางคืนนะครับประมาณสักสี่ทุ่มก็จะเป็นการขายส่งสินค้า ก็อยากจะเห็นตลาดของอำเภอนาแกเป็นจุดกระจายสินค้าและก็เป็นสถานที่ที่ รองรับสินค้าของของคนอำเภอนาแกด้วยนะครับ มีอยากจะเห็นถนนริมน้ำก่ำนะครับริมน้ำก่ำของอำเภอนาแกนะครับเพื่อรองรับเป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวในในโอกาสต่อไป จะจัดเป็นสถานที่ ล่องแพนะครับแล้วก็เป็นตลาดน้ำนะฮะในในอนาคตนะครับ แล้วก็อยากจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนาแกประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนาแกนะครับให้คนทั่วไปได้เห็นไม่ว่าจะเป็นทาง หลุบอีเลิศทางถ้ำร้อยเตียงที่ภูพานนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านได้ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้คิดว่าในอนาคตอำเภอนาแกจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างดีเลยในในอนาคตนะครับ ฉะนั้นแล้ว ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเราจะพยายามที่จะทำถนนนะครับทำถนนให้ สัญจรได้สะดวกนะอยากจะเห็นการจราจรในอำเภอนาแกสะดวกโดยเฉพาะตรอกซอกซอย ที่ที่ยังไม่ไม่ไม่ได้พัฒนาแล้วก็ในส่วนของไฟฟ้าแสงสว่างนะครับในส่วนของถนนหนทางก็จะมีอยากจะเห็นอำเภอนาแกมีดอกไม้สวยงามนะครับคนมาที่นาแกก็อยากให้ได้รับความประทับใจในส่วนนี้นะครับ นโยบายในส่วนที่สองนะที่อยากจะเห็นอำเภอนาแกก็คือเรื่องศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะครับนาแกในตัวเขตเทศบาลมีอยู่สองวัดนะฮะ มีวัดธาตุศรีคุณซึ่งเป็นพระธาตุศรีคุณเป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอังคาร แล้วก็วัดศรีจำปานะครับสองวัดนี้เป็นวัดที่ จริงๆแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ที่ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับ นักท่องเที่ยวที่มามานมัสการพระธาตุพนมได้แวะนะครับได้แวะนมัสการพระธาตุศรีคุณแล้วก็ที่วัดศรีจำปาก็มี มีองค์พระ
หลวงพ่อหมื่นคงอัตตะ
หลวงพ่อหมื่นคงอัตตะนะครับที่
พระเขี้ยวแก้ว
พระเขี้ยวแก้วนะครับที่ที่อยู่ที่วัดศรีจำปานะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเรายังมีวัดภูพานอุดมธรรมวัดถ้ำพระเวท และอีกหลายๆวัดวัดถ้ำช้างอีกหลายๆวัดที่ที่ภูพานนะครับก็อยากจะ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะในส่วนนี้นอกจากนั้นแล้วเรายังมีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะงานบุญเดือนสี่ซึ่งเป็นงานนมัสการพระธาตุศรีคุณนะครับ ชาวอำเภอนาแกทุกตำบลก็จะมาสนับสนุนงานในส่วนนี้งานศาลหลักเมืองนะครับซึ่งยิ่งใหญ่มากนะฮะชาวอำเภอนาแกมีความเชื่อ เรื่องศาลหลักเมืองนี้มากนะครับแล้วก็มีประเพณีที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นรู้จักไปทั่วโลกก็คือประเพณี เกี่ยวกับการเกี่ยวกับหมอเหยานะฮะซึ่งนาแกเรามีหมอเหยา ครบทุกตำบลนะครับ มีมีครบทุกตำบลในส่วนนี้นะครับ นโยบายข้อที่สามนะครับที่อยากจะทำให้อำเภอนาแกนะครับอยากจะเห็นอำเภอนาแกก็คือ ในส่วนของ เรื่องการศึกษานะครับแล้วก็การกีฬา อำเภอนาแกเป็นอำเภอใหญ่มากนะครับมีโรงเรียนมัธยมถึงสองโรงนะครับแต่ละโรงโรงโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยามีนักเรียนถึง สองพัน คน นาแกพิทยาคมมีนักเรียน ประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังมีโรงเรียนประถมขนาดใหญ่สองโรงเรียนนะฮะคือโรงเรียนนาแกผดุงราชกิจเจริญ กับโรงเรียนเซนต์โยเซฟนาแก ในส่วนนี้นั้น เทศบาลอยากจะมีส่วนสนับสนุนการศึกษาของเยาวชนนะครับเราจะเห็นว่าเยาวชนของอำเภอนาแกนั้นอยากจะเห็นว่าหลังจากที่จบม หก แล้วนะครับอยากจะช่วยให้นักเรียนในส่วนนี้นะครับได้เข้าสถาบันอุดมศึกษาให้มากที่สุด เราจะอยากจะเห็นนักเรียนได้มีการติวนะครับเห็นนักเรียนได้ มีการสอนโดยครูผู้เชี่ยวชาญนะครับมาสอนให้นักเรียนได้เข้ามหาลัยให้มากที่สุด ส่วนในส่วนของระดับอนุบาลขณะนี้เทศบาลก็มีโรงเรียน ก่อนประถมนะครับถึงระดับประถมศึกษาซึ่งเราจะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนเทศบาลที่ได้รับความเชื่อถือจากชุมชนของอำเภอนาแกนะครับ